ค่ำคืนหนึ่งบนหน้าจอโทรทัศน์กำลังจะพาเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง กลับมายืนบนเวทีที่หลายคนคุ้นเคย ขณะเดียวกัน เสียงเพลงจากอีกเวทีหนึ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านั้น ก็ยังคงถูกพูดถึงไม่หยุด โดยยอดรับชมกว่า 15 ล้านวิว สองเหตุการณ์สองช่วงเวลา แต่เชื่อมโยงกันด้วยชื่อเดียวกัน เด็กผู้หญิงคนนี้คือใคร และทำไมชื่อของเธอจึงกลับมาอยู่ในความสนใจของผู้คนอีกครั้ง ในโลกของเสียงเพลง บางเวทีคือจุดเริ่มต้น บางเวทีคือการกลับมา และบางช่วงเวลาคือบทพิสูจน์ของความตั้งใจ วันนี้เราจะพาไปดูสองเหตุการณ์สำคัญในเส้นทางของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ทั้งจอทีวีและโลกโซเชียลกำลังจับตามอง การกลับคืนเวที ดวลเพลงชิงทุน ก่อนจะพูดถึงคลิปไวรัลที่หลายคนแชร์ต่อกัน มีข่าวสำคัญที่แฟนๆ ไม่ควรพลาด ในค่ำคืนนี้วันที่ 31 ธันวาคม 2025 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป เด็กหญิงที่ชื่อว่าต้นข้าวสุปรียา จะกลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง บนเวทีรายการดวลเพลงชิงทุน ทางหน้าจอช่องวัน 31 การกลับมาในครั้งนี้เกิดขึ้นในบรรยากาศพิเศษ ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ เป็นช่วงเวลาที่อบอวลไปด้วยเสียงเพลง รอยยิ้ม และความหมายสำหรับทั้งผู้ชมทางบ้าน และตัวของต้นข้าวเอง ความหมายของการกลับมา สำหรับใครที่ติดตามรายการนี้มาโดยตลอด จะรู้ดีว่า ดวลเพลงชิงทุน ไม่ใช่แค่เวทีการแข่งขัน แต่เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนจากหลากหลายพื้นที่ ได้แสดงศักยภาพด้านเสียงเพลง ต่อหน้าผู้ชมทั่วประเทศ สำหรับผู้เข้าแข่งขันหลายคน การได้ยืนบนเวทีนี้คือจุดเริ่มต้นของการถูกมองเห็น และเป็นก้าวแรกสู่เส้นทางในวงการเพลงอย่างจริงจัง ดวลเพลงชิงทุน ในฐานะเวทีแจ้งเกิด และการกลับมาในฐานะบุคคลสำคัญ หากพูดถึงรายการเพลงที่ทำหน้าที่มากกว่าแค่การเฟ้นหาผู้ชนะ หนึ่งในรายการที่หลายคนยอมรับ คือรายการดวลเพลงชิงทุน เวทีแห่งนี้ไม่ใช่เพียงพื้นที่ของการแข่งขัน แต่เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้เด็กและเยาวชนจากหลากหลายพื้นที่ ได้แสดงศักยภาพด้านเสียงเพลง ต่อหน้าผู้ชมทั่วประเทศ สำหรับผู้เข้าแข่งขันหลายคน การได้ยืนบนเวทีนี้คือจุดเริ่มต้นของการถูกมองเห็น และเป็นก้าวแรกสู่เส้นทางในวงการเพลงอย่างจริงจัง และหนึ่งในชื่อที่ถูกจดจำจากเวทีแห่งนี้ คือชื่อของต้นข้าวสุปรียา ก่อนที่ชื่อของต้นข้าวจะถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางจากคลิปไวรัลในโลกออนไลน์ รายการดวลเพลงชิงทุนเองก็เคยเป็นพื้นที่ที่ทำให้เสียงร้องของเธอเข้าถึงผู้ชมจำนวนมากมาก่อนแล้ว ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ทางรายการได้มีการเผยแพร่บทเพลงที่ศิลปินและผู้เข้าแข่งขันขับร้องบนเวที ผ่านช่องทางออนไลน์ของรายการ ซึ่งหลายบทเพลงมียอดรับชมทะลุหลัก 1 ล้านวิว และในจำนวนเพลงนั้นมีผลงานการขับร้องของต้นข้าวสุปรียาอยู่เป็นจำนวนไม่น้อย เสียงที่ค่อยๆ สะสมการจดจำ บทเพลงที่ต้นข้าวขับร้องในรายการไม่ได้โด่งดังเพียงบทเพลงเดียว แต่เป็นการสะสมการรับรู้ผ่านหลายบทเพลง หลายช่วงเวลา และหลายการแสดง ผู้ชมจำนวนมากเริ่มคุ้นเคยกับน้ำเสียงของเธอ จากการรับฟังซ้ำผ่านคลิปการแสดงเหล่านั้น ยอดวิวระดับหลักล้านอาจไม่ใช่เรื่องใหม่ในโลกโซเชียล แต่เมื่อเกิดขึ้นกับบทเพลงลูกทุ่งและเสียงร้องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ก็สะท้อนให้เห็นว่าเสียงนั้นสามารถเข้าถึงผู้ฟังได้จริง เวทีที่ต่อยอดได้จริง เมื่อพิจารณาจากข้อมูลนี้จะเห็นได้ว่า ดวลเพลงชิงทุนไม่ได้เป็นเพียงเวทีการแข่งขันในวันออกอากาศ แต่เป็นเวทีที่สามารถต่อยอดผลงานให้เดินทางต่อไปบนโลกออนไลน์ และต้นข้าวคือหนึ่งในศิลปินเยาวชนที่ได้รับโอกาสนั้น การที่บทเพลงหลายบทเพลงจากรายการมียอดรับชมเกิน 1 ล้านวิว จึงเป็นเหมือนการปูทางให้ผู้ชมค่อยๆ รู้จักและจดจำเสียงของต้นข้าวมากขึ้นเรื่อยๆ ก่อนที่ชื่อของเธอจะถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางจากคลิปไวรัลในเวลาต่อมา และในขณะที่ผู้ชมกำลังเตรียมเปิดหน้าจอรอชมการแสดงในค่ำคืนนี้ ชื่อของต้นข้าวก็ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางบนโลกออนไลน์มาก่อนหน้านี้แล้ว จากเหตุการณ์หนึ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นบนเวทีรายการ แต่เกิดขึ้นบนเวทีที่เรียบง่ายกว่านั้นมาก คลิปไวรัล 15 ล้านวิวจากงานวัด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ก่อนหน้าการกลับมารายการดวลเพลงชิงทุน ชื่อของต้นข้าวได้กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้าง จากคลิปวิดีโอการร้องเพลงที่ถูกแชร์อย่างต่อเนื่องบนโซเชียลมีเดีย คลิปดังกล่าวมียอดรับชมพุ่งทะลุ 15 ล้านวิว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2026 ณ วัดราชเจริญธรรม จังหวัดราชบุรี ในงานฉลองครบรอบ 135 ปีหลวงพ่อโต เวทีงานวัดกับเสียงที่ทำให้คนหยุดฟัง งานบุญในวันนั้นไม่ได้มีเวทีขนาดใหญ่ ไม่มีแสงสีเสียงอลังการ ต้นข้าวขึ้นร้องเพลงในชุดลำลองธรรมดา เสื้อยืด กางเกงยีนส์ บทเพลงที่เธอเลือกร้องคือเพลงพื้นบ้านไทย กล่อมลูก เพลงที่ต้องใช้ทั้งการควบคุมลมหายใจ การเอื้อนเสียง และการถ่ายทอดอารมณ์อย่างลึกซึ้ง แม้ในช่วงเวลานั้น ต้นข้าวเพิ่งหายจากอาการป่วย ร่างกายอาจยังไม่สมบูรณ์เต็มที่ แต่เสียงที่ออกมากลับทำให้ผู้ฟังจำนวนมากรู้สึกอบอุ่น และบอกตรงกันว่า ขนลุก กระแสตอบรับจากโซเชียล หลังคลิปถูกเผยแพร่ออกไป ผู้ใช้งานโซเชียลมีเดียจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็น หลายคนระบุว่า ฟังซ้ำหลายรอบก็ไม่เบื่อ บางคนบอกว่าคิดถึงบรรยากาศเพลงไทยเดิมที่ไม่ค่อยได้ยินในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังมีผู้ชมจากต่างประเทศเข้ามาคอมเมนต์ แม้จะไม่เข้าใจภาษา แต่สามารถสัมผัสได้ถึงอารมณ์ของเพลง สะท้อนให้เห็นว่าเสียงดนตรีสามารถเชื่อมผู้คนได้โดยไม่จำกัดภาษา เมื่อมองทั้งสองเหตุการณ์ควบคู่กันไป จะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น เวทีหนึ่งคือเวทีรายการที่เปิดโอกาสและสร้างประสบการณ์ เวทีหนึ่งคือเวทีชุมชนที่แสดงให้เห็นตัวตนและหัวใจของผู้ร้อง ทั้งสองเวทีไม่ใช่การแข่งขันกัน แต่เป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางเดียวกัน ต้นข้าวสุปรียาอาจยังเป็นเพียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งในสายตาของใครหลายคน แต่เสียงเพลงของเธอได้ทำหน้าที่สร้างรอยยิ้ม และความประทับใจให้กับผู้ฟังจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นบนเวทีรายการ หรือบนเวทีงานวัด ขอเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวได้เดินบนเส้นทางดนตรีอย่างมั่นคง มีความสุข และได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ก้าวต่อไปของต้นข้าวกับซิงเกิลแรกในชีวิต นอกจากการกลับมาปรากฏตัวบนเวทีรายการดวลเพลงชิงทุน และกระแสตอบรับจากผลงานที่ผ่านมา ในเร็วๆ นี้ ต้นข้าวเองยังมีอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่หลายคนกำลังจับตามอง นั่นคือการเตรียมปล่อยผลงานเพลงซิงเกิลแรกในฐานะศิลปินอย่างเต็มตัว เพลงที่มีชื่อว่า จากใจต้นข้าว เพลงแรกที่มาจากตัวตนและหัวใจ สำหรับเพลงซิงเกิลแรกนี้ ต้นข้าวตั้งใจถ่ายทอดความรู้สึกและตัวตนของตัวเองผ่านบทเพลงลูกทุ่ง ซึ่งเป็นแนวเพลงที่เธอรักและผูกพันมาตั้งแต่เด็ก เพลงจากใจต้นข้าวจึงไม่ใช่เพียงเพลงเปิดตัว แต่เป็นบทเพลงที่สะท้อนความตั้งใจและความรู้สึกจริงของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เติบโตมากับเสียงเพลงลูกทุ่ง แม้รายละเอียดของผลงานจะยังอยู่ในขั้นตอนการเตรียมการ แต่เพียงแค่ชื่อเพลงก็ทำให้หลายคนเริ่มตั้งตารอว่า เสียงจากใจของต้นข้าวจะถูกถ่ายทอดออกมาในรูปแบบใด การก้าวจากเวทีสู่ผลงานของตัวเอง การเตรียมปล่อยผลงานซิงเกิลแรก ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของศิลปินเยาวชน เพราะเป็นการเปลี่ยนบทบาทจากผู้ที่ขับร้องบทเพลงของผู้อื่นบนเวทีการแข่งขัน สู่การมีผลงานที่เป็นตัวแทนของตัวเอง สำหรับต้นข้าว ซิงเกิลจากใจต้นข้าว จึงเปรียบเสมือนบทพิสูจน์อีกขั้นของการเดินบนเส้นทางดนตรีอย่างจริงจัง และเป็นโอกาสให้ผู้ฟังได้ทำความรู้จักตัวตนของเธอ ผ่านบทเพลงลูกทุ่งที่เธอรักและถนัด แฟนๆ ที่ติดตามและให้กำลังใจต้นข้าวมาโดยตลอด สามารถร่วมรอติดตามผลงานเพลงซิงเกิลแรกนี้ได้ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งก้าวที่น่าจับตามองของศิลปินเยาวชนไทย ที่ค่อยๆ เติบโตจากเวที สู่การมีผลงานเป็นของตัวเอง และไม่ว่าจะเป็นบนเวทีรายการ บนเวทีชุมชน หรือในผลงานเพลงใหม่ เสียงลูกทุ่งจากใจของต้นข้าว ก็ยังคงเป็นเสียงที่หลายคนอยากฟัง และอยากให้โอกาสได้เติบโตต่อไป ค่ำคืนนี้ อย่าลืมเปิดหน้าจอ รับชมการกลับมาของต้นข้าวในรายการ ดวลเพลงชิงทุน เวลา 18 นาฬิกา ทางช่องวัน 31 และหากผู้ชมรู้สึกประทับใจกับเรื่องราวนี้ กดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่อง GOSSIP BUZZ Thai เพื่อไม่พลาดข่าวดีๆ จากวงการเพลงไทย
ฉันปณิธานจะขอเป็นบา บาที่เขาจงรักภักดีเรื่อยมาสัจจะวาจา ถวายแด่พระผู้มี ดังไฟฟ้า แผ่นดินไหว น้ำตาคนไทยไหลท่วมทั้งธานี ทรงเสด็จสู่สวรรค์ลาพระพันปี ชาติหน้าชาตินี้กราบพระบาททุกชาติไป ข้าเกิดมาใต้องค์พระราชินี องค์ราชินีผู้ทรงศรีสง่า คู่บุญองค์พระธราราชา พระเมตตาหลั่งจากฟ้าชโลมใจ